สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศ เอฟ ซี จินดาจิน on the world สวัสดีครับ คลิปนี้พี่จินฝึก super set สาม เซต เซตที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่ง push press บางครั้งเรียก press with barbell ห้าสิบสาม กิโลกรัม หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ปอนด์ ห้า ครั้ง คือที่โรงยิมศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ ถนนพุทธบูชา ไม่มีอุปกรณ์ที่ฝึกลองลิฟต์นะครับ ที่เป็นท่อนไม้ยาวๆ แล้วเจาะรูนะครับ ก็เลยใช้ท่า push press ในการฝึกแทนนะครับ ท่าที่สอง incline dumbbell press ข้างละ ยี่สิบห้า กิโลกรัม ข้างละ ห้าสิบห้า ปอนด์ ห้า ครั้ง และท่าสุดท้าย shoulder press สี่สิบ กิโลกรัม แปดสิบแปด ปอนด์ ห้า ครั้ง การฝึก super set จะต้องเช็คร่างกายก่อนนะครับ สมมุติว่าเป็นโรคหัวใจห้ามฝึกเด็ดขาดนะครับ เพราะไม่มีการพักนะครับ ฝึกต่อเนื่อง สาม เซต สาม อุปกรณ์นะครับ หรือคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะครับ จะต้องไปพบแพทย์และปรึกษาหมอก่อนนะครับว่าจะสามารถฝึกระบบ super set ได้หรือไม่นะครับ หัวใจอาจจะวายนะครับ อาจจะช็อตและเป็นลมหมดสติถึงแก่เสียชีวิตได้นะครับ ไม่หมูนะครับ เพราะว่าใช้เวลาถึง สาม นาทีกว่าโดยไม่มีการพักนะครับ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ ถนนพุทธบูชา แขวงบางมดเขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานครครับ